อัปเดตตารางการจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวงเงินที่พี่น้องประชาชนได้รับในแต่ละเดือนอยู่แล้ว สูงสุดต่อรายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ ล่าสุดค่ะ อัปเดตความพร้อมในการคัดกรองคนจนจริงๆในการเปิดเงื่อนไขในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายเก่ารายใหม่ฟังด่วนเลยค่ะ เงื่อนไขเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยติดตามการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รวมไปถึงการอัปเดตตารางการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เริ่มกันในตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยค่ะสำหรับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คุณผู้ชม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินที่เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ รูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลย ส่วนลดค่าการหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือนค่ะ แล้วก็ในส่วนของค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แล้วก็มาตรการค่าไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั่นเองค่ะ เริ่มจ่ายกันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะคุณผู้ชม และมาด้วยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ตามไม่ได้เลยนั่นก็คือการคัดกรองค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับเงินรวมต่อเดือนที่ทางรัฐบาลจะจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนต่อคนต่อรายนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือน ก็มีการยืนยันออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีที่ประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและก็สังคม ได้มีการหารือในการทบทวนเปิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งเบื้องต้นค่ะมีการตรวจสอบพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนยังอยู่ในส่วนของเกณฑ์เดิมหรือไม่ เพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่จะมีการนำรายชื่อของพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั้งหมดไปคัดกรองคุณสมบัติว่าอยู่ในหลักเกณฑ์เงื่อนไขเดิมหรือไม่ ถ้าหากท่านผ่านเกณฑ์ท่านได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่ายต่อโดยที่ไม่สะดุดใดๆทั้งสิ้นค่ะ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนี้เตรียมความพร้อมค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์แล้วก็ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ส่วนพี่น้องประชาชนที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นั่นก็คือกลุ่มใหม่ประมาณ สิบ ล้านคนในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็จะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนค่ะ แล้วก็พี่น้องประชาชนน่าจะรวมกันทั้งรายเก่ารายใหม่อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านคนมาลงทะเบียนในรอบนี้ รวมไปถึงใครที่อายุถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้วก็มาลงทะเบียนใหม่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทบทวนหลักเกณฑ์เกณฑ์นะคะ ที่มีการใช้มาตอนนี้อยู่ที่ สอง ปี แล้วจำเป็นที่จะต้องทบทวนใหม่ แล้วก็เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการคัดกรองคนที่จนจริงๆเข้ามาสู่ระบบจริงๆนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีการปรับหลักเกณฑ์พิจารณาในเรื่องของรายได้เกณฑ์ครัวเรือนนะคะ บางคนค่ะที่ได้รับการอุปการะนะคะ ไม่ได้จนจริงๆ รวมไปถึงเกณฑ์ที่เป็นที่ดินนะคะ บางคนมีที่ดินเยอะ แต่ก็ไม่ใช่คนที่รวยพิจารณาจากทรัพย์สินที่มีการถือครอง รวมไปถึงการใช้จ่ายเงินผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ค่าก๊าซนะคะ ค่ารถโดยสารหรือว่าค่าซื้อการหุงต้มแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนจะมีการเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินหรือไม่ทางกระทรวงการคลังจะมีการทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ส่วนเกณฑ์นะคะ คุณสมบัติยังคงเป็นหลักเกณฑ์เดิมก็คือลงทะเบียนรายบุคคล สามารถตรวจสอบสถานะคุณสมบัติเป็นรายครัวเรือนและก็รายบุคคลต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย แล้วก็อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะ ถ้าหากเป็นเกณฑ์ครัวเรือนก็ หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ถ้าเป็นเกณฑ์ทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากพันธบัตรต่างๆ ตราสารหนี้ต่างๆนะคะ ก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่มีในส่วนของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนดด้วย ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ วงเงินกู้ซื้อบ้านเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท วงเงินกู้ซื้อรถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ แล้วก็ต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการ พนักงานราชการผู้รับบำเหน็จบำนาญรายเดือน แล้วก็ผู้รับบำนาญข้าราชการทางการเมืองรวมไปถึงสวและก็สสด้วยค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมความพร้อมลงทะเบียนในเดือนมีนาคมนี้นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ